สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็พาพี่น้องทุกคนนะครับ มาอยู่ที่ร้าน KPQ coffee นะครับผมก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับอยู่ในเมืองเซกาของเรานะครับผม เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบของร้านกันเลยครับ เข้ามาในร้านนะครับก็สิเป็นบรรยากาศแบบร้านเล็กๆนะครับผมมีโต๊ะให้นั่งแบบมินิมอลมินิมอลนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เค้กนะครับผมซึ่งเค้กน่ะมีหลากหลายนะครับหน้าเลยแล้วก็ราคาดีมากครับห้าสิบ ห้าสิบห้า บาทประมาณนี้ครับผม ส่วนเมนูน้ำนะครับเนาะก็มีหลากหลายเมนูคือกันครับเทิงสิเป็นเมนูร้อน เมนูเย็น เมนูปั่นต่างๆนะครับผม มื้อนี้ผมก็สั่งเป็นชานมไต้หวันหวานน้อยนะครับผม <laughs> หวานน้อยแบบเย็นๆ เย็นๆแบบหวานน้อยนะครับ บรรยากาศร้านน่ารักมากๆเลยนะครับ มื้อนี้ก็จัดเค้กไปเลยครับเบาๆแปดกล่องครับผมแปดกล่องเล็กเนาะจะเก็บไปกินแล้วก็เก็บไปฝากที่บ้านเด้อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ